น้องจ๊ะอาสยามเลยจ้า คืนนี้อาจจะมาดึกสักนิดหนึ่งนะคะพอดีว่าน้องเขามีงานเยอะนะจ๊ะช่วงนี้ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างไม่ว่ากันนะคะน้องจ๊ะจ๋าพร้อมไหม มา
คันจู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นยังไม่หาย
น้องจ๊ะพักนี้งานเยอะดูตัวเตี้ยลงไปเลย
รู้ที่ไรคนลุก เฮ้ย อาบน้ำขัดขนน้ำของเขา หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างเงี้ย ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนกันแจ๊กทุกทีคันหัวทุกทีคันเลิกคันคัน
น้องจ๊ะคะ เจ้าภาพขอเวอร์ชั่นพม่าได้ไหม สวัสดีเจ้าภาพหรือยัง โอ้โห
เลียดิ เจ้าภาพเลียดิ
ถามใหม่ถามใหม่ เจ้าภาพเกิดยุคใหม่เจ้าภาพขาบลาเป็นป่ะ
จำได้ค่ะ จำได้เมียพี่นัทพี่นัท พี่นัทพี่นัท ไม่ใช่ ไอ้เมื่อวานไม่ใช่คนนี้น่ะ พี่นัท
จ้า
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลที่มอบให้นะคะ กลับแล้วเหรอ จะแย่สะดือสักนิดไหมคะ
เหมือนเจ๊จะกลัวนะ
อยาก ไม่ใช่ อยากจะให้แย่นะคะ
อ๋อ
แย่ลึกโอ้ยิ่งเป็นหนุ่มๆด้วยยิ่งใครที่อยากจะแย่มาด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่นัทไม่มาเหรอคะ ไม่กล้า
กลัว
ไม่ใช่
อุ้ย
ไม่อยากจะพูดหรอกพี่นัทว่าเรานะเคยมีอะไรกัน
โอ้โห จะบอกว่าผัวเก่าว่างั้น
นั่นแหละพี่นัทนั่นแหละ
โอ้โห
ผัวเก่าฉัน โต๊ะนัทนะทั้งหมดเลยนะผัวฉันทั้งหมดเลยเดี๋ยวก่อน
โต๊ะนั้นน่ะทั้งโต๊ะเลย ว่าแล้วเชียว
เดี๋ยวจะหาไม่แน่ เดี๋ยวลง
ไปข้างล่างเหรอคะน้องจ๊ะ
ไม่ต้องต่อคิวนะคะได้ทุกคนนะคะ
โอ้ยฮานา
อาจจะกินกับข้าวกันไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ
นี่ก็ผัวเก่า ละสิท่า
นี่กูบอกให้มึงอยู่บ้านนี้มึงมาทำไม ฮะ กลับไปเลยเดี๋ยวกูเก็บขวดไปด้วยนะขวดโพลาริสน่ะโลหลายตังเลยมึงเดี๋ยว ไม่ได้2 ถุงปุ๋ยนะมึงอย่า
น้องจ้าจ๋า
โอ้โหมาเป็นลูกลื่นเลย ไอ้นี่ก็ชอบแย่จัง แย่ลึกๆสิ จ้า อะไรคะ เสียกะหรี่เหรอคะ เอ้า มาจากสระบุรีอะไรดังกะหรี่อะ
กะหรี่ปั๊บ
แล้วพูดผิดตรงไหนว่าเสียกะหรี่เนี่ย สระบุรีนะคะกะหรี่ดังนะคะ
กะหรี่อะไรจ้าพูดให้กระจ่าง
กะหรี่ปั๊บ
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
นึกว่ากะหรี่มีแต่แถวนู้น สระบุรีก็มีกะหรี่ด้วย
นมด้วยนะคะนมสองเต้านี่ คนยังคิดว่าของมึงคนเดียวหรือทั้งหมู่บ้าน <laughs> น้องนุ้ยตุ้ยนุ้ยอายไปเลยนมกู ไม่รู้กูยังหาคนส่งกูยังไม่ได้เลยเนี่ย
ช่วงนี้น้องจ้าขาดทุนการศึกษาเหรอคะ
ที่กูรู้ไอ้คนนี้ไปรับกูมาเดี๋ยวตอนกลับกูใส่ชุดนี้แหละไปกลับไปบ้าน ดูที่มึงจะกล้าไปไหม
น้องจ้าจ๋าผัวมาตาม
ไหนเล่า
นั่นไง
นี่ มึงทำเป็น ยกซด ดีดไม่เลยบอกให้เดินตามมาตามมาตามมาเดินให้มาติดๆเลย เดี๋ยวจะไปดูที่หัวไอ้นั่นมันใส่วิกหรือใส่อะไรนะ
ตอนหน้าอยากเห็นท่าล่อนน้องจ๊ะ
กูมองตั้งแต่บนเวทีแล้วว่ามันวิกหรือมันอะไรกูอยากจะกระตุกหัวมันจัง
ผมปลอมผมปลอม
ตามมาตามมา ผมจริงหรือเปล่าคะเนี่ยใครมีไฟแช็กขอไฟแช็กหน่อย เพื่อนเหรอคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนนะคะเดี๋ยว ไปรอ
เพื่อนบัณฑิตเหรอคะ
กูเริ่มจะกลัว กูเริ่มจะรำคาญไอ้ตัวนี้แล้ว มึงคิดอะไรกับกูหรือเปล่าเนี่ยมองตูดกูหรือเปล่า เอารองเท้าขาวโบ๊ะ มึงจะดูดตูดกูไหมล่ะ ให้ดมซะหรอก ตามมา ให้มันรู้ซะมั่งทำงานให้มันรู้จักซะมั่ง แล้วนี่กูเดิน
ไม่รู้เป็นอะไเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูไม่ได้คนลุก ไม่งั้นต้องคอยเกาอยู่อย่างเงี้ย ตอนเด็กๆไม่เคยจะเกาสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีหูก็เริ่มมีอาการ
อ๋อ บังบังบังเสียงลังกลังบังบังคงลัง จะรีบยกลงกันทำไมเมื่อกี้ยังเห็นฝักมือไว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 อยู่เลย เออ ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งมึงเอาไปมึงเอาไปไม่ต้องแย่ง
ไม่ต้องแย่งกันนะฮะได้กันทุกคน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนสิเอาทีละคนอยู่ที่เสียนัดดิ มันน้อยไปเหรอ ก็ไม่เหรอโอ้โหอารักขากูนี่ตามติดตูดกูเลย
สงสัยชาติปางก่อนทำบุญมาด้วยกัน
เดี๋ยวก่อน นี่ผู้ใหญ่ พี่นัท อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ โอ้ยาว อันนู้นกำนัน อันนี้แบงค์นี้ให้มาแบงค์ม่วง ผู้ใหญ่อย่าอายเขาไม่ได้นะ พี่นัทให้มา500 บาทนะคะ ผู้ใหญ่จะเกทับเท่าไหร่ และก็กำนันมาอีกต่อหนึ่งจะเกทับอีกเท่าไหร่ สวัสดีเหรอคะ จะเอาแบบไหนคะ สวัสดีได้แค่ไหน เอาเถอะ ยังไงคะ เมียพี่นัทอยู่ไหน
ขาดหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
อยู่ข้างในถ้าหูทีไรละคนลุกทุกที
ใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไร ยกให้ทันที จะกินจะฉีดขอให้เป็นยาดีจะลองให้ฉีดยาสัก4-5 ทีถ้าอยาก ดีรูนี้คงหายคัน เอามีสู้กันแล้วมีสู้กันแล้ว
เดี๋ยวหา ต้อใหญ่ก่อน
แม่จะหายาให้หนูหน่อยไม่นานต้องคอย หันอยู่อย่างเงี้ย
อบต นะคะ
ตอนเด็กๆไม่เคยลำบากแบบนี้
อบตนะคะเอาบริเวณตูดสำเริงนะคะ
พอเลิกตอแหลได้แค่2-3 ปี
มีหนวด
หู ก็เริ่มมีอากา
มีหนวดทีเพียว
รคัน
ไปทีเพียวแตกเลยอบต เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย ตัวไหนอีกอบตสำเริงนะคะอบต สำเริงเริ่มจะเมาแล้ว <coughs> ฟักเมียให้มา20 บาทนะคะวันนี้ <laughs> เสียตี แกปานะคะ ตามกันมาเป็นลูกลื่นๆเลยทีเดียวนะคะ <laughs> วันนี้น้องจุ๊บแจงไม่มีค่าตัวนะคะ ขอค่าน้ำมันสัก 30,000 โอ้โห เดี๋ยวแดนเซอร์ยืนอยู่เฉยๆก่อน โอ้โห ฟักกันให้ลุยเลย จะเหน็บตรงไหนคะ ไม่น่าเหน็บตรงไหน ไม่น่าเหน็บทุกตรงเลย อะไรนะ <laughs> อะไรคะ เหมือนเมียที่บ้านหรือเปล่าหุ่นแบบนี้ ขอบคุณนะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะอบต.สำเริงคิดหนัก นับตังค์ว่าอยู่ครบไหม มีทอนหนูมีที่รูดมา ATM ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้จะแย่สักนิดไหม ไม่แย่ ใจ ตามมาเร็วเขาไม่แย่ด้วยตอนไหนอยากจะยนโฉมอีกไหม ช่วยมึงทุกอย่างเลยนี่เฮ้ย อะไร ตบรางวัลนะคะ ถ้าไม่พอใจลากไปตบได้เลยค่ะ ไม่ใช่ไงหนูก็เกรงใจไงก็เกรงใจไงผู้ใหญ่ขาผู้ใหญ่ สวัสดี
ผู้ใหญ่ขาผู้ใหญ่ขาเดี๋ยวก็โดนขาผู้ใหญ่เข้าไปหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะ เสียกบเสียกบ โอ้ย เสียกบ หุ่นเหมือนอึ่งเลย เสียกบ เสียกบ เสียกบเขาให้กันทั้งโต๊ะแล้วนะคะเสียกบเย็นนิ่งดูได้ได้ยังไงเนี่ยน่าเกลียดนะ หาเสียออสสักนิดนึง คนนี้พูดดีจังเลยดูที่จะให้แบงค์อะไร เอาแล้ว
ลวงแล้วลวงแล้ว
ควักแล้ว
ควักกระตังเหรอจ๊ะ
สงสัยจะปืนว่ะ รู้สึกว่า คนส้นตีนเขาเยอะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเสียออสเสียออสเฮ้ยแบงค์20ไม่เอานะ
ระดับเสียออสแบงค์20ไม่เคยพก
เสียออสใช่พกแต่เหรียญบาท อ๋อเกทับไม่ได้ต้องเท่ากันนะคะ เสียกบเลยเดี๋ยว กราบแทบไข่พี่ออสเลย กราบแทบไข่เลยนะคะขอบคุณนะคะ ก็เขาบอก100กราบแทบไข่เลย เสียกบ เสียกบอบอบ
ดูเหมือนผัวจะเริ่มหึงแล้วนะดึงออกมาแล้วน่ะ
ผู้ใหญ่ หัวทั้งโต๊ะเลย เปลี่ยนกันคนละวัน เสียกบจะเยอะหน่อย พูดขนาดนี้แล้วยังเสียกบยังนิ่งอยู่นะคะผู้ใหญ่เสียกบยืมตัง100โทรหาผู้ใหญ่อย่างเดียว มาตลอดละหนูค่าตัวไม่เอา ฟาร์มกุ้งอีก ดูสิ เขาบอกว่าไม่ชอบของแปลก ดูหน้าก็รู้แล้ว เสียกบยังไงคะ ค่ะ บอกขาด20 บาท ยังมีน้ำใจให้ครบ100น่ารักตุ้ยนุ้ย พุงเหมือนกันเลย มันน่าเกลียดให้แบงค์ย่อย เดี๋ยวไปเอาไปแทงไฮโลหรอก ขอบคุณนะคะเสียกบอบ ผู้ใหญ่ เขา ดูเขาแสยะหน้าหนูสิยังเหมือนเขาไม่รังเกียจแต่เขาขยะแขยงหนูอ่ะ ผู้ใหญ่ขา ชอบของแปลกไหมคะ ต้องให้ได้ทั่วหน้าเหรอเนี่ย นาตีรอแป๊บนึงนะนานๆ
เสียกบอยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่าคะน้องจ๊ะ
ผู้ใหญ่ แอดได้เลยนะคะตามคำขอเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้